เมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ของพอดอแล้วก็ ผลผลิตเพิ่ม ขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ต้นทุนการผลิตลดลง ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
บนพื้นที่กว่า ยี่สิบห้า ไร่ ซึ่งมีสภาพผืนดินตื้นถึงชั้นลูกรัง ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ ขาดแคลนน้ำ คืออุปสรรคสำคัญในการทำเกษตรกรรมของคุณไพศาล นิจจันทร์พันธ์ศรี เกษตรกรวัย ห้าสิบสี่ ปี ในตำบลตะกุกใต้ อำเภอวิภาวดี จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งนี่ก็คือที่มาของการที่คุณไพศาลได้เข้าร่วมโครงการจัดตั้งหมอดินอาสาประจำหมู่บ้านโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาหาความรู้ในการปรับปรุงฟื้นฟูสภาพผืนดินของตนให้อุดมสมบูรณ์ขึ้น ด้วยการร่วมมือกับเจ้าหน้าที่กรมพัฒนาที่ดิน จัดตั้งศูนย์เรียนรู้การพัฒนาที่ดินตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง และจุดเรียนรู้การอนุรักษ์ดินและน้ำด้วยหญ้าแฝก เพื่อรักษาความชุ่มชื้นและป้องกันการพังทลายของหน้าดินนั่นเอง โดยหมอดินไพศาลได้นำผลิตภัณฑ์ชีวภาพของกรมพัฒนาที่ดินได้แก่พอดอสูตรต่างๆ มาใช้ในการแก้ปัญหาการพัฒนาที่ดิน และเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร
คือเมื่อก่อนดินแถวบริเวณนี้มันเป็นดิน หินเป็นลูกรังปลูกไม้ ต่างๆก็ไม่ค่อยขึ้น ได้มารู้จักพัฒนาที่ดินพัฒนาที่ดินก็แนะนำ ให้ปลูกหญ้าแฝก ต้องใช้หญ้าแฝกระเบิดดินดาน แล้วที่รากหญ้าแฝกมีเชื้อจุลินทรีย์มันก็ไปย่อยสลายทำให้ ดินร่วน เมื่อถึงหน้าแล้งก็จะดูดน้ำขึ้นมาทำให้ต้นไม้ชุ่มชื้น
นอกเหนือจากกิจวัตรประจำวันในการเป็นเกษตรกรเพาะปลูกพืชผักผลไม้และยางพาราแล้ว หมอดินไพศาลยังได้ประยุกต์ภูมิปัญญาชาวบ้านโดยการเลี้ยงหมูหลุม เพื่อนำมูลหมูที่ได้จากหลุมเหล่านี้มาผลิตเป็นปุ๋ยหมักใช้ในการเพาะปลูกเพื่อบำรุงดินและเพิ่มผลผลิตอีกด้วย และเพื่อเป็นการตอบแทนคุณงามความดีในฐานะที่เป็นเกษตรกรตัวอย่างที่ทำคุณประโยชน์ให้แก่ภาคการเกษตรของไทย กรมพัฒนาที่ดินจึงได้คัดเลือกให้คุณไพศาล นิจจันทร์พันธ์ศรีเป็นหมอดินอาสาดีเด่น รองชนะเลิศอันดับสอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หมอดินอาสาพัฒนาที่ดินเพื่อชีวิตเกษตรกร